นี่ไงคุณมุก นี่ไงคุณนี่
เอาเราถามก๋วยเตี๋ยวเราถามส้มตำทำไมบอกมาคุณมุก เชื่อกัน
เขาเชียร์ร้านที่เขารู้จัก นี่ตัวอะไร ตัวอะไรน่ารักเชียว
มาอยู่ตรงหน้าพอดีเลย
ตัวอะไรน่ารักเชียว นั่งตรงไหนตรงนี้เหรอ
แถวบ้านห้อง ไปเยอะใส่ คนขับกระเจียงขนาดนี้ มาเที่ยวก็ต้องขยัน
คนชอบเที่ยวขี้เกียจขับรถไม่ได้
คนชอบเที่ยวต้อง ห้องไปไทยไปห้องกระลบถึงเตา เยอะๆกระลบ
ลายเส้น โอ้โห อันนี้ยาวมาก
ไม่มีคนตลาดมิตรภาพไทยลาว
ย้อนออกไปทางเดิมนั่นแหละ
มองเก้าเหรอ
แต่อยากได้บรรยากาศ 1,800มันเป็นตังค์บ่ เอามีแต่ไปห้องน้ำสำหรับ รอบนอก
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นห้องเหรอ
เป็นห้องไม่เป็นอพาร์ตเมนต์นะ
อืม
ไม่ใช่มาจอดรถที่ของเขาชั่วโมงละ200เลย
ไหน
เอาเปล่า ฮะ ไม่เอาเหรอ มันยังไงอ่ะ
ตั้งมาแต่อับอะไรนะ
ฮะ
แต่เราส่งมาให้ เดี๋ยวเขาส่งให้
อ๋ออันนี้คนละ200ลำนี้
200
เอาลงค่าอาหาร
อ๋อของเทศบาลอันนี้ดีกว่า
50 บาทก็ดูนั่งเฉย
สวยมากสวยงามมาก
ไป ดูจะไม่ตกดินเลย
ค่อยๆล่องไปชิวๆ
อันนี้สองคนคนละ 200 บาทกว่าอาหาร
นี่นะ ทำนั่น เงียบคนนั่น
ส่งมาให้ด้วยนะ
เออส่งมาให้
ซูมด้วยซูมด้วยซูมด้วยซูมออกมาซูมให้ใหญ่ๆหน่อย ซูมเป็นไม้เออนั่นแหละ
เอ๊ะกับมืออาชีพเขายูทูบเบอร์
มืออาชีพแบบโอ้ย
ยูทูบเบอร์เลยเด็ก
เออ อย่าไปส่งเสียงเดี๋ยวเสียงมันเข้า
คุยแล้วคุย คุยกันนะ
เดี๋ยวเสียงมันเข้า
โม่ไปก่อนนะเนาะแม่โม่ไปบินวันรถเลย โม่ตะโม่ทับกันไปทับกันมา
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าพี่ชายผมก็เกษียณ ตำแหน่งไปเกษียณ
นี่ไม่ได้เกษียณ นี่ลาออกก่อน
ไม่พี่ชายผมก็เกษียณ
เออ มันทันแล้วไง
เกษียณจังหวัด
เฮ้ยอายุเท่าไหร่55
ไม่ผมห้า ผมบอกเจ็ดก็ได้คือเขาย้ายผมไปนู่นจังหวัดผมไม่ไปผมขอออกเลยว่าหนึ่งนายไม่มีนายแล้ว นายใหม่มันก็ไม่เอาเรามันเอาคนใหม่ๆใช่ไหมอย่างแล้วก็เมียก็ เสียเมียก็ตายด้วยไง แม่ก็ลำบากเลยออกแม่ไป แม่บอกว่า ของเรามาทำกินก็ได้นะไร่เราก็มีอะไรก็มี
นี่ไม่ใช่คนกรุงเทพเลยนะ
เนี่ยกรุงเทพนครสวรรค์เนี่ยแต่ไปเรียนนี่มาไง
คุณเต้คือตำรวจเนี่ย
หายากนะคนกรุงเทพ
เป็นราชการ อยากจะบอก
แม่คนรวยก็
แม่แม่
คนรวยต่างๆ
ไฟนี่ไม่ว่าจะอยู่กับอะไรก็จะสวย นี่ที่เขาเรียกว่าแสงสี
ก็จะได้ที่นะ
แสงสีมันมักจะสวยงามเสมอ
มีคนหนึ่งอ่ะ ไม่ได้มีจากการแกจบโทมาจากอเมริกา นั่นคุณวิจิตรานนท์ เป็น คนแถวนั้น คนนี้แกก็อยู่บ้าน พี่แดง นั่นคุณวิจิตรานนท์ เขาก็เชื่อสายพญานะคน
ราชการ
แม่น นี่แกก็อยู่นำกันนี่แหละ
จำนั่นนะ
เราก็มาแต่งงานกันเดี๋ยวนี้จะส่งอีหลีเนาะ
แกรับสอนภาษาอังกฤษแกจบมาจากอเมริกาแก
ก่อนกับเด็ก
จริงๆแกเรียนสายศิลป์ มันแกไปเรียนอเมริกาแกมีความรู้มากแกก็เลยมาสอนเล็กน้อย
เนี่ย มันไม่เคยให้ดูนะเมียไม่ให้ดูนะนี่อันนี้ไร่มันเนี่ยทุกวันยังมีอยู่นะอันนี้ไร่อ้อยเนี่ย นี่มีคนมีตังค์
อยู่ไหนพี่
ที่สุพรรณนั่นแหละแต่ไม่ตอนนี้ไม่ทำมาให้เขาเช่า
เออ
เนี่ยมีไร่อ้อยมีอะไรมีนงมีนามีนาแม่ขายไปแล้ว เมียไม่ให้
อยู่ไหนไร่อ้อยให้เขาเช่าเหรอ
คนมี ให้เขาเช่าไปไม่ทำแล้ว มันมีปัญหากับพี่น้องเขาไงเราก็ไม่อยากยุ่ง
เดี๋ยวนี้ที่สุพรรณแพงจะตายพี่เอ้ย
อันนี้อยู่ด่านช้าง
อยู่เมื่อก่อน
หล่อไม่หล่อหล่อไม่หล่อเสียเบอร์
ถ้าเจออย่างเงี้ยก็ โอ้ยแบบธรรมดาเลยนะ
อันแล้วเพื่อนไปไทยหนังไป
อืม
แต่เราก็เลยหนังก็เลยอ่อนแอ
เกษตรอำเภอรอ
มันเป็นหล่อแบบพระเอกโบราณ
เกษตรอำเภอตอนอายุไม่เกือบ40เอง
แล้วสมัยก่อนก็หล่อแหละแต่สมัยนี้มันไม่หล่อสำหรับเรา
ผมถึงถามว่าทำไมไม่ได้เกษตรจังหวัด ผม20 ปี
เนาะแล้วมีก็ให้เขาไปแล้วจะมาพูดทำไม
ไม่ได้ให้ยังอยู่ทุกวันเนี่ยให้เขาเช่า
ให้เขาเช่าคุณเก็บกินนี่ล่ะ
ไม่ได้เก็บอ่ะ
น่ะเห็นไหมล่ะลูกหลานมันเก็บกินมันจะมีค่าอะไรล่ะ
อ่ะเลี้ยวแล้วนะ แสดงว่ามาแค่นี้แล้วก็เลี้ยวกำลังเลี้ยวกลับแล้ว
โอ้โหจะไปขายหน่อยแต่กลับรถ
เอาขากลับก็ถ่ายได้อีกเยอะ
ขากลับเขาอยู่ตรงนี้
เขาเช่ากันเป็น
ถ่ายได้อีกเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ปี
ฮะ
เช่าเป็นปีอะไรพัน
เนี่ยกันนี้ขากลับกำลังเลี้ยวกลับ
ไม่500 เองไม่แพงหรอก
โอ้ย
ถ้าเขาเช่าลูกหลานก็เก็บกินอยู่ดีคุณจะได้อะไรคุณไม่ได้ได้อะไร แล้ว เอาเขาวานกันเบิดแล้ว
เบิ่งด้วยเลย
มันธรรมชาติมากๆแล้วนะฝั่งโน้น
ของเขานี่เฮ็ด จดใช้ของเขาเนี่ยเห็นว่า
อ่า
ที่จะเบิ่งคนยางด้วยบัดนี้
บัดทั้งที่เพิ่นไล่ๆอยู่
แต่เบิ่งเสาที่จะขนาดไหนเนี่ย
ตอนเมียตายใหม่ๆอ่ะแม่พี่มันอ่ะจ้างยิงผม พอมีจอง
จังหนา
พอเมียตายนะ
เจ้าบ่มีคุณอยู่กับผู้หญิงเขาเดี๋ยวถามว่าคุณอยู่กับผู้หญิงเขาแต่ต้องมีเหตุแล้ว
มันตั้ง เราก็กลัวนะ มัน อยู่ได้
ตอนแรกชอบก่อน
มีเหตุ
นะกับเขาก็ไม่ค่อยกินเต้นเท่าไหร่ละคือ พอถ้าเรามีลูกคนที่สองเขาไปเริ่มเบื่อผัวไง
แล้วบ่ได้ ว่าเราคือจะ
เราก็ทะเลาะกันกับเราเราก็รู้ว่าแม่ดังๆก็มานี่ก็ไม่ดังหยุดมา
เอาลงได้อยู่กันเนี่ย มันก็ต้องมีช่วงอะเนาะ
18 ปีมาเจอเขาเนี่ย มาเจอเขาก็มาจีบเขาไม่ค่อยคิดอะไรนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้สวยอะไรเขาไม่ได้สวย แล้วก็เราก็ไม่มีรถอ่ะเราก็นั่งรถเมล์ไปหาเขาเนี่ย แล้วเขาใจวันหนึ่งก็ หายไปทีละแล้วก็ไป ชวนไปกินข้าว
งามอยู่เนาะเราเรือพิเศษ
แล้วเราก็ไปวัด พอไปวัดเราก็เจอเราไปเจอวัด
เขาเป็นลูกค้าอะไร เรือหาปลา
เราก็ไปพาไปมีวัดเขามีไอ้ไข่ใช่ไหม
อันละ200
เราก็ไปขอ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ มุมนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่จะเห็นวิวภูเขา แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น ต้องสายหน่อย ใกล้จะ6 โมงแล้ว แต่ยังไม่สว่างดีนัก น่าลงไปวิ่งนะนะ ไปเดินก็วิ่งไม่ไหวก็เดิน อากาศดีขนาดนี้ วันนี้ฟ้าน่าจะมืดอีกวันหนึ่ง ฟ้าครึ้ม ชมบ้านสวย เอ้า เจอใครไม่ผ่านเลนกล้องเลยอีกละ บรรยายหน่อยสิ
บ้าน เขาเรียกบ้านอะไร บ้านสไตล์ฝรั่งเศส
สไตล์ฝรั่งเศส เมื่อคืนพักตรงนี้ อพาร์ตเมนต์ริมโขง หลับสบายดี
อย่างประกันไม่มี
นี่น่าจะมี